คลิปนี้นะครับมันดู Camry นะหั่นราคาลงสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โคตรคุ้มเลยซื้อตอนเนี้ยนะครับมีทั้ง สองจุดห้า ไฮบริดปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ คันนี้ แปดแสน กว่าๆนะผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็คันนี้นะปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ได้เป็นหน้าใหม่ Minor Change สองจุดห้า Sport นะครับเบนซินล้วนเครื่อง สองพันห้าร้อย ใหม่ๆ กริบกริบราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับแล้วก็คันนี้นะครับตัวท็อปสุด สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมสีดำคันนี้ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน และสีบลอนด์เทาตัวสปอร์ตปี ยี่สิบสอง แบบนี้ไม่แค่ ห้าหมื่น หาราคาหายไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแค่ประมาณ สาม ปี สี่ ปี สอง ปีแบบนี้ ใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้ Camry เน้นๆนะครับ จอดเรียงกัน ห้า คันนะครับ ทั้งแบบ สองจุดห้า ที่เป็นเบนซินล้วน และ สองจุดห้า ไฮบริดนะ มีทั้งตัวท็อปนะครับ แล้วก็ สองจุดห้า ที่เป็นไฮบริดตัวไม่ท็อปอะตัวรองท็อปนะครับ ไฮบริดพรีเมียมนะครับ มีไฮบริดธรรมดา มีนะครับ ใครสนใจคลิปนี้นะครับ มีทั้งสีบลอนด์เทานะครับ สีดำและสีขาวมุก จอดเรียงกัน สาม คันแบบเนี้ย มีทั้งแบบหน้าใหม่ Minor Change นะครับ แล้วก็ตัวปี สิบเก้าอ่ะถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีปี ยี่สิบสอง จอดอยู่ สอง คัน ใครสนใจ Camry นะครับ คลิปนี้คลิปเดียวครบจบอย่างแน่นอนนะครับ พาพี่ๆดู Camry นะครับ คัดคันสวยนะครับ คันที่น่าสนใจที่บริษัทเพชรยนต์ ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ และเดือนนี้นะครับ เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายแล้วนะที่ดอกเบี้ย สองจุดสามเก้า ใครสนใจนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันผมย้ำนะ Camry ที่เพชรยนต์นะ ยอดจัดทุ่มๆล้นๆ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ และดอกเบี้ยเริ่มต้นก็แค่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะสำหรับ สี่ ปีครับ ถ้า ห้า ปี สองจุดห้าเก้า ครับ ถ้า หก ปี สามจุดห้าเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า นะครับ ใครชอบ สองจุดห้า นะครับ ใครชอบแบบ สองจุดห้า ไฮบริดนะ คลิปนี้นะครับ คุณดูคลิปเดียวครบจบอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาพี่ๆมารับชมคันแรกที่คันนี้ครับ เจ็ดสามหนึ่งแปด นี่เดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้ก่อนนะครับ เจ็ดสามหนึ่งแปด คันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกัน สองจุดห้า ไฮบริดครับ คันนี้ยังไม่ติดจองนะ เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริด ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เป็นรถหน่วยงานครับ มือเดียวปลอดศูนย์ราคาดีด้วย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน เฮ้ย ผมว่าราคาดีนะ ราคาแค่ แปดหกเก้า นะครับ แล้วคุณได้รถไฮบริดประหยัดน้ำมันแบบเก๋งใหญ่แบบเนี้ย แต่ประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบ โลลิตร ยี่สิบสอง โลลิตรเนี่ย โคตรคุ้มครับ ป้ายแดงมันออกมาประมาณเกือบล้านเจ็ดนะหนึ่งล้านหกแสนกว่าๆนะครับหนึ่งล้านหกแสนกว่าๆตอนนี้เหลือแค่ แปดหกเก้า นะครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอน สองจุดสามเก้า ครับ ใครสนใจ Camry สักคัน ให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับ ด้านหน้าครับ ได้ไฟนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับ มี daylight นะ เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนะครับ มีกันชนหน้านะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดกับสีออกเทานะครับ เทาออก glossy แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกที่ได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะ ไฟตัดหมอกสีขาวๆนะครับ ส่องสว่าง โลโก้ด้านหน้าสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ คันนี้ราคาดีนะ แปดหกเก้า ครับนะแล้วคุณได้สีขาวมุกไมล์แค่แสนหนึ่งนะ ก่อนหน้าเนี่ยผมขายกัน แปดเจ็ดเก้า อ่ะนะ ปีประมาณเนี่ยนะครับ แล้วไมล์ประมาณแสนสี่แต่คันนี้ได้ไมล์แค่แสนหนึ่งนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีให้แล้วครับ เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกล้องถอยจอทัชสกรีน มี navi นะครับ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้แยกฝั่งซ้ายขวา Adaptive Cruise Control ที่เป็นเรดาร์ก็มีให้แล้วนะคันนี้ถอดเบาะไปหนุนอยู่นะครับซันรูฟมีให้นะซันรูฟมีให้นะครับ สองจุดห้า ไฮบริดครับคันนี้ นี่ด้านหลังนะก็สะอาดสะอ้านนะครับยังปรับสภาพไม่สมบูรณ์นะรถ เพิ่งเข้ามาได้วันสองวันนะครับถอดเบาะอยู่ ใครสนใจคันนี้ครับ คุณจัดได้จัดนะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เจ็ดสามหนึ่งแปด คันแรกก็น่าสนใจแล้วนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดครับ ในราคาเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แปดหกเก้า ผ่อนประมาณสัก หมื่นห้าพัน นะ ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับ ใครสนใจสีขาวมุกคันนี้นะครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ สองจุดห้า ไฮบริดเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน สีขาวมุกนะครับ ไม่ได้มาบ่อยๆนะ สนใจนะครับ โทรมาจองกันได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ Line at sign พี อี เค หนึ่งห้าสอง มี at sign นำหน้านะครับ สนใจคันนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ คันแรกก็น่าสนใจแล้วเนาะ สีขาวมุกได้เป็นแบบไฮบริด มาดูคันที่สองกันบ้างนะครับ คันที่สอง ทะเบียน เก้าหนึ่งสามหนึ่ง อันนี้จะเปลี่ยนโฉมแล้ว ได้เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ คุณสังเกตกระจังหน้านะครับ ตัวเก่าตัวใหม่นะครับ อันนี้ได้เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครสนใจคันนี้ครับ เก้าหนึ่งสามหนึ่ง มา เดี๋ยวขอเช็คก่อน เก้าหนึ่งสามหนึ่ง คันนี้จะได้เป็น สองจุดห้า เป็นตัวสปอร์ตครับ ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ รถสวยน่าใช้ได้สีขาวมุกครับ เป็น สองจุดห้า นะ สปอร์ตก็คือตัวเบนซินล้วนนั่นแหละเนี่ยฟังก์ชันเหมือนกับตัวไฮบริดเลยนะครับ ฟังก์ชันเหมือนตัวไฮบริดนะ ใครยังไม่อยากไปไฮบริดนะ คุณมาเล่นอันเนี้ยนะครับ เก๋งใหญ่เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ป้ายแดงออกมาประมาณล้านห้ากว่าๆนะ ป้ายแดงออกมาล้านห้ากว่าๆ ตอนนี้ราคานะครับหายไปเกือบครึ่งอ่ะนะครับ ราคาเหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน เองนะ คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาดีนะครับ สองจุดห้า นะครับ เป็นตัวเบนซินล้วนนี่ สีขาวมุกเหมือนกันนะครับ ได้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วตัว Minor Change ครับ กระจกเดิมนะครับ รถสวยน่าใช้ มาดูภายในกัน นี่ภายในนะครับ ใบปอศูนย์ห้อยอยู่แบบนั้นเลย ถ้าตัวใหม่เนี่ย Minor Change จะได้จอใหม่นะ จอใหม่จะเหมือนกับมันยกสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ใบปอศูนย์ห้อยอยู่ครับ กระจกตัดแสงออโต้ เบาะไฟฟ้าข้างในนี่บอกเลยว่าคล้ายกันนะ เปลี่ยนแค่โทนสีเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจอนะที่เหลือคล้ายกันมากนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับใบปลอดศูนย์ห้อยอยู่นะ เช็คศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับ เป็นรถบริษัทครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับ ใครรอไฮบริดสีดำนะ ใครรอเอ่อ สองจุดห้า สปอร์ตที่เป็นสีบลอนด์เทานะ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูครบทุกคันเลย ด้านหลังมีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ครับ เบาะแน่นๆตึงๆนะครับ คลิปนี้คุณดูคลิปเดียวครบจบเลยอะสำหรับ Camry ที่เข้ามาใหม่ ห้า คันจัดเต็มแบบนี้นะครับ Camry ห้า คันจัดเต็มแบบนี้ สองจุดห้า สปอร์ต ด้านท้ายผมดูแล้วมันคล้ายกับตัวเก่า ด้านท้ายเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะครับด้านท้ายเหมือนกันเลยต่างกันที่โครเมียมตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็มีโลโก้ Camry ที่เป็นโครเมียมอยู่แค่นั้นเลยใครยังไม่อยากไปไฮบริดนะครับคันนี้แปดเก้าเก้าเองปียี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองนะป้ายแดงล้านห้ากว่านะป้ายแดงล้านห้ากว่าตอนนี้นะครับราคาเหลือแค่แปดเก้าเก้าเองนะฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน อ่ะนะฟรีดาวผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นะครับนิดๆประมาณนี้นะครับอันนี้ปียี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองนะครับอันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ แต่เป็นไฮบริดนะครับราคา diff กัน สามหมื่น บาทนะอันนี้ใหม่กว่าประมาณสองปีนะใครสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ S I P E K หนึ่งห้าสอง นะแบบไม่ไฮบริดก็มีนะเครื่อง สองพันห้าร้อย แบบไฮบริด สองพันห้าร้อย ก็มีนะครับต่างกันนะเป็นโฉม minor change นะถ้าเป็นตัวโฉมเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยเขาจะเรียกว่า สองจุดห้า จี นะแต่ถ้าเป็นตัวหน้าใหม่แล้วอะมันเริ่มที่ยี่สิบเอ็ดปลายปีนะครับเริ่มผลิตปียี่สิบเอ็ดปลายปีมันก็จะเป็นตัวสปอร์ตแล้วนะครับสนใจทักมาได้ครับเบอร์เดิมนะศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่มาดูคันต่อไปครับห้าสองศูนย์เจ็ดคันนี้ห้าสองศูนย์เจ็ดเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมแล้วนะครับอันนี้นะครับสังเกตโลโก้นะจะมีเรซินหุ้มนะครับอันนี้จะเป็นไฮบริดพรีเมียมและห้าสองศูนย์เจ็ดเดี๋ยวผมขอเช็คราคา สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมครับปี ยี่สิบจุดยี่สิบสี่ เลยนะครับ ยี่สิบจุดยี่สิบสี่ เลยลากยาวกันนะครับสี่ปีนะสามปีแบบนี้นะครับคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น ครับราคาเก้าหกเก้า นะครับตัวท็อปสุดอะป้ายแดงที่มันออกมาประมาณล้านแปดอะป้ายแดงออกมาล้านแปดนะครับตอนนี้นะครับเหลือแค่เก้าหกเก้านะครับได้ไมล์ เจ็ดหมื่น ปี ยี่สิบจุดยี่สิบสี่ นะครับรถสวยน่าใช้สนใจจัดได้จัดนะครับคันนี้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ S I P E K หนึ่งห้าสอง นะครับผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับเก้าหกเก้า ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับนี่คุณดูนะด้านหน้านะครับแตกต่างกันเล็กน้อยเดี๋ยวผมชี้จุดให้ดูนะครับสำหรับไฮบริดพรีเมียมจุดที่มันแตกต่างกันนะประมาณสามจุดคืออะไรมาเข้ามาก่อนนะครับด้านหน้านะมีซันรูฟให้เหมือนกันปกตินะจุดแรกเลยนะที่ไฮบริดพรีเมียมคันนี้ไม่เจ็ดหมื่นเนาะเก้าหกเก้านะครับแตกต่างคือตรงนี้นี่มีตัวเป่าลมหลังนะตรงนี้นะครับอ่าเราสามารถกดปุ่มเนาะแล้วตรงนี้จะมีแอร์ออกมาซ้ายขวาได้นะครับกด control ได้นะมีสามระดับนะครับจอเหมือนเดิมนะจอเหมือนเดิมมี navi นะครับมีกล้องถอยจอ touch screen นะครับมีซันรูฟให้เหมือนเดิมแล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ยนะครับเบาะอ่ะอันนี้ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะนะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จโซน service นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปรับเอนได้นะครับแล้วก็มีฐานบัญชาการตรงเนี้ยเราเราสามารถ control นะตัวอุณหภูมินะครับหรือตัวม่านไฟฟ้าหลังอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับต่างกันหลักๆสามจุดนะตัวเป่านะครับตัวแอร์หลังนะครับแอร์หลังสำหรับด้านคนคนนั่งหน้าคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวด้านหลังที่มันจะมีปุ่ม control นะครับสามารถปรับวิทยุได้นะปรับจอได้นะครับแล้วก็ปรับม่านหลังให้มันขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถเอนได้นะครับแค่นี้นะต่างกันประมาณสามจุดนะครับตัวท็อปกับตัวไม่ท็อปแต่ผมว่าคันนี้น่าสนใจนะ สิบเก้าจุดยี่สิบ คันเนี้ยนะครับเจ็ดสามหนึ่งแปดนะคุณจัดได้จัดนะคันเนี้ยนะครับ ผมว่าอยู่ไม่นานนะครับรับประกันเลยว่าอยู่ไม่นานเพราะราคามันแค่แปดหกเก้าเองอะนะครับได้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แสนหนึ่งนะครับรถประมาณ สี่ห้า ปีไมล์ประมาณนี้ก็วิ่งปีละประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับเดือนละสัก สองพัน โลอะนะครับมันก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับเป็นการใช้งานจริงแบบกำลังดีใครสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ผ่านกันไปนะไล่เรียงกันไปเลยสีขาวสามคันสามสไตล์นะครับ สองจุดห้า สปอร์ตนะตัวเบนซินล้วน สองจุดห้า Hybrid สองจุดห้า Hybrid พรีเมียมเป็นไงบ้างสนใจคันไหนนะครับทักไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ S I P E K หนึ่งห้าสอง add ไลน์มา ไอ ดี นี้นะครับผมตอบแชทเองผมรับสายเองครับมาดูคันต่อไปครับแปดศูนย์เจ็ดห้า สีดำครับตัวท็อปเหมือนกันนะครับตัวไฮบริดพรีเมียมเหมือนกันนะคันนี้นะสังเกตโลโก้ข้างหน้าเนาะมีคุมๆแบบนี้นะจะได้เป็นตัวท็อปครับนี่คันนี้ เดี๋ยวดูปีก่อนนะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปียี่สิบครับ เก้าแสนห้า เอ่อ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นหกพัน อ่ะนะฟรีดาวผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ หมื่นหกพัน นิดๆอะไรแบบนี้สีดำนะครับสีดำนะรถสวยน่าใช้แล้วได้เป็นตัวท็อปครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับที่บอกไปเนาะภายในนะครับคล้ายๆกันหมดแหละต่างกันแค่ปุ่มเนี้ยสำหรับด้านหน้านี่ปุ่มที่ตัวปรับแอร์นะถ้าเป็นไฮบริดธรรมดามันจะไม่มีนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย wireless charge นะครับ Adaptive Cruise Control กล้องถอยจอทัชสกรีนนี่ไมล์หลักหมื่นนะครับลำโพงมัน เจ บี แอล ด้วยนะเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับตัวท็อปนะครับจะได้ลำโพงเป็นของ เจ บี แอล นะครับจริงๆมันก็นะครับก็เสียงดังนะครับแอร์เย็นเหมือนกันนะครับต่างกันที่ลำโพงนะครับนี่มีตัว control ที่ผมบอกไป นะนี่มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็มีตัว control ตรงเนี้ยมันสามารถปรับม่านอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับปรับตรงนี้ได้ด้วยนะเอนหลังได้นะคันนี้ตัวท็อปครับเก้าสองเก้านะครับไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน สีดำนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับจัดได้จัดสีดำคันที่สี่เผื่อใครสนใจนะครับสีดำจริงๆผมมีหลายคันเลยอะนะยิ่งถ้าเป็นพวก สองจุดศูนย์ จี อ่ะปีประมาณสิบเก้าปียี่สิบอ่ะมีเพียบเลยนะครับปีสิบเก้าปียี่สิบผมมีเพียบเลยนะครับใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกนะครับหรือสีดำนะคุณทักได้นะครับให้ดูกันแบบนี้นะ Camry นะครับ สองจุดห้า เน้นๆนะนะ สองจุดห้า เน้นๆแบบนี้เยอะๆแบบนี้หวังว่าจะชอบกันนะครับสักคันหนึ่งเนาะสามารถติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับมาดูคันนี้บลอนด์เทานะครับมันจะไม่ใช่บลอนด์เงินเหมือนกับพวก Camry หรือ Altis โฉมเก่านี่อันนี้เขาเรียกบลอนด์เงิน อันนี้บลอนด์เงินอันนี้บลอนด์เทานะมันจะเป็นเฉดบลอนด์ที่สีมันเข้มขึ้นนิดนึงทะเบียนนะครับสองเจ็ดศูนย์ทะเบียนสวยจำง่ายให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับไม่ได้เอาคืนนะครับคันนี้เป็น สองจุดห้า สปอร์ตปียี่สิบสองอ่าได้สีบลอนด์เทา สองจุดห้า สปอร์ตครับเป็นเบนซินล้วนเครื่อง สองพันห้าร้อย ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์ ห้าหมื่นสองพัน เองนะครับไมล์ ห้าหมื่ สองพัน กิโล เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้ปี ยี่สิบสอง เลยนะรถใช้งานแค่ประมาณ สอง ปีเองอะนะครับป้ายแดงมันล้านห้ากว่าครับราคาหายไป หกแสนนะพูดง่ายๆเอานะครับรถใช้งานไป สอง ปีเหมือนค่าเสื่อมมันปีละ สามแสน เลยคุณเอาไปใช้งานต่อตอนนี้คุณคุ้มมากนะครับเครื่องไม่ช้ำนะประวัติศูนย์นะครับเป็นรถพวกรถนายนะครับเขาใช้งานนะครับเซ็นเซอร์หน้ามีนะครับกระจังหน้าสวยๆเลยหล่อๆเลยนะตัว Minor Change นะครับตัว Minor Change กระจกเดิมแท้รอบคัน สองจุดห้า สปอร์ตครับเบนซินล้วนนี่ภายในสวยงามน่าใช้ได้จอใหม่แล้ว Adaptive Cruise Control ก็มีนะครับเบาะแน่นๆตึงๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับที่ชาร์จไร้สายมีแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แยกฝั่งซ้ายขวามีให้นี่มีแอร์หลังนะครับเบาะเขาไปหนุนอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะไม่มีเบาะข้างหลังเอ่อไม่มีเบาะข้างหน้านะครับเบาะแน่นๆตึงๆนะครับด้านหลังก็มีม่านข้างนะครับมีม่านหลังมีม่านไฟฟ้าหลังทุกคันนะครับใครสนใจนะ Camry คันนี้นะครับทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมทุกคันนะครับวันนี้เป็นไงบ้างหวังว่าจะชอบกันนะครับมี Camry นะทวนกันอีกทีเนาะมีทั้งสีบลอนด์เทานะครับ สองจุดห้า สปอร์ต ปี ยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นสองพัน เอง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะประมาณนี้ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ประมาณนี้ไล่ๆกันนะครับส่วนคันนี้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ครับ ไมล์ เก้าหมื่น ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน ตัวท็อปนะครับตัวท็อปสุดได้ปี ยี่สิบ แบตเตอรี่นะครับรับประกัน สิบ ปีนะตอนนี้เพิ่งใช้มาแค่ประมาณ สี่ ปีอะยังรับประกันอีก หก ปีเต็มนะครับมีอะไรคุณไปเปลี่ยนแบตที่ศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดครับใครสนใจคันนี้จัดได้จัดครับตัวท็อปสีดำและคันต่อไปนะคันนี้นะตัวคันนี้เป็นตัวท็อปสีขาวนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับปี ยี่สิบจุดยี่สิบสี่ ไมล์น้อยไมล์ เจ็ดหมื่น ครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะคันนี้ได้ตัวท็อปสีขาวคันนี้ครับ สองจุดห้า สปอร์ตหน้าใหม่ Minor Change นะครับพวกเนี้ยมันเริ่มผลิตปลายปี ยี่สิบเอ็ด ครับมันเลยไปจดทะเบียนปี ยี่สิบสอง นะมันผลิตปลายปีนะครับก็ไมล์ประมาณเนี่ยครับ แปดหมื่น เนาะนะครับรถสวยน่าใช้นะครับสีขาวมุกครับ สองจุดห้า ตัวใหม่เลยสปอร์ตนะใช้งานมาประมาณ สอง ปีกว่าๆนะแต่ราคาหายไปเยอะเลยนะคันนี้รู้สึก แปดเก้าเก้า เองนะครับราคาแค่ แปดเก้าเก้า ผ่อนประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ประมาณนี้ได้สีขาวมุกครับส่วนคันต่อไปนะครับคันนี้ผมเชียร์ผมว่าน่าจะไปก่อนนะคันนี้นะครับ ตัว สองจุดห้า ไฮบริดได้สีขาวมุกครับนะไมล์ก็กำลังดีอ่ะแสนหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับราคามันดีนะครับราคามันแค่แปดหกเก้าเองนะครับราคาแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งเพราะป้ายแดงมันล้านหกกว่าป้ายแดงมันล้านหกกว่าตอนนี้มันแปดแสนกว่าหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ครับนะแบตเตอรี่ไฮบริดยังรับประกันอีกประมาณ ห้า ปีกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาซันรูฟมีฟังก์ชันครบครับผมเชียร์นะคันนี้ใครสนใจคันไหนนะก็ตามติดต่อหาผมครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่งห้าสอง ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ Camry มือสองราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสนใจอยู่นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้มาปรึกษากันได้นะครับออกรถจะปีนี้สิ้นปีนี้หรือต้นปีก็ทักมาได้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่ หนึ่งห้าสอง ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะ การอัปเดตรถสวยแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ